องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นอบจ.เทศบาล และองค์การบริหารส่วนตำบล กรณีที่เขามีการจัดงาน แล้วก็มีการดำเนินการประกวด หรือว่าแข่งขันเนี่ย สามารถที่จะเบิกในเรื่องของค่าโล่ ค่าถ้วยรางวัล เงินรางวัลได้เท่าไหร่ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดคุยในระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการเบิกค่าใช้จ่ายในการจัดงาน การจัดกิจกรรมสาธารณะ การส่งเสริมกีฬา และการแข่งขันกีฬาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช 2564 กันนะครับ เป็นประเด็นของการเบิกเงินเป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าโล่ ค่าถ้วยรางวัล เงินรางวัล ระเบียบกำหนดเอาไว้อย่างไรนะครับ ซึ่งเขากำหนดเอาไว้ในข้อ 16 ก็คือกรณีที่ท้องถิ่นมีการดำเนินการประกวด หรือว่าแข่งขันในการจัดงานและจัดกิจกรรมสาธารณะ ให้สามารถที่จะเบิกค่าใช้จ่ายต่างๆ ได้ดังนี้ วงเล็บ 2 ค่าโล่หรือถ้วยรางวัล หรือค่าโล่พระราชทาน หรือถ้วยรางวัลพระราชทาน ที่จะมอบให้กับผู้ชนะการประกวดหรือแข่งขัน เพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณเนี่ยนะครับ วงเล็บกอไก่ ถ้าเป็นค่าโล่หรือว่าถ้วยรางวัลนั้น ให้เบิกจ่ายได้เท่าที่จ่ายจริง แต่ไม่เกิน 3,000 บาทต่อชิ้น ก็หมายความว่าถ้าซื้อมา 1,000 บาทก็เบิกได้ 1,000 เลยนะครับ ซื้อมาชิ้นละ 2,000 ก็เบิกได้ 2,000 บาทเลย แต่ถ้าซื้อมาเกิน 3,000 เบิกได้เพียง 3,000 บาทนะครับ สูงสุดได้ 3,000 บาทนะครับ วงเล็บ 2 วงเล็บขอไข่ ค่าโล่พระราชทาน หรือถ้วยรางวัลพระราชทาน ถ้าเป็นโล่ถ้วยรางวัลพระราชทานเนี่ย ให้เบิกจ่ายได้เท่าที่จ่ายจริง แต่ว่าสูงสุดเนี่ยไม่เกิน 5,000 บาทต่อชิ้นนะครับ ทีนี้วงเล็บ 3 ถ้าเป็นเงินนะครับ ถ้าเราจะมอบเป็นเงินหรือของรางวัลนอกเหนือจากค่าโล่ถ้วยรางวัล โล่รางวัลพระราชทาน หรือถ้วยรางวัลพระราชทานเนี่ย ถ้านอกเหนือจากนี้นะครับ เป็นเงินเป็นของรางวัลนอกเหนือจากนี้ที่จะมอบให้กับผู้ชนะการประกวดหรือแข่งขันเนี่ย ก็ให้เบิกจ่ายได้ไม่เกินร้อยละ 30 ของประมาณการค่าใช้จ่ายตามโครงการนะครับ ก็หมายความว่าถ้าคุณผู้ชมนะครับ ท้องถิ่นตั้งงบประมาณในการจัดงานเอาไว้ 100,000 เนี่ย ก็จะเป็นค่าเงินหรือของรางวัล 30% ก็คือไม่เกิน 30,000 บาทนั่นเองนะครับ นี่คือค่าใช้จ่ายที่จะจัดซื้อค่าโล่ถ้วยรางวัล เงินหรือของรางวัลในการจัดการประกวดแข่งขัน ในการจัดงานและการจัดกิจกรรมสาธารณะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เราสามารถจะเบิกจ่ายได้นั่นเองนะครับ